หยุด ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่สงบแต่ไม่ไกลเมืองเราเจอแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูโครงการที่ทำให้คำว่าบ้านสบายกลายเป็นจริง แต่ว่าจะเป็นโครงการไหนแล้วดียังไงตามแพรวมาเลยค่ะ อยู่กับแพรวที่ Home Buyers Guide ค่ะ วันนี้แพรวพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการที่น่าสนใจมาก ๆ นั่นก็คือ Supalai Montara @พุทธมณฑลแพรวเนี่ยชอบตั้งแต่ซุ้มทางเข้าโครงการเลยนะคะ เพราะว่าดูเรียบหรูดูทันสมัย แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะจนเกินไป แสดงให้เห็นว่าทางโครงการให้ความสำคัญมาก ๆ ในเรื่องของดีไซน์ตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งจุดที่ทำให้โครงการนี้น่าสนใจมากขึ้นไปอีก ก็คือถนนเมนไม่มีสายไฟฟ้าเลยนะคะ เพราะว่าทางโครงการเขาใช้ระบบไฟฟ้าลงดิน บรรยากาศโดยรวมก็เลยดูสะอาดตาสบายตา แล้วก็สงบมากๆค่ะ โครงการตั้งอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย 4 ค่ะ ซึ่งเป็นถนนหลักไม่ใช่แค่ถนนใหญ่ธรรมดานะคะ ใกล้ทั้งเซ็นทรัลศาลายา ใกล้ทั้งมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา แล้วก็ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกรวมถึงแนวถนนเส้นรอบเมืองหลายสายค่ะ ก็เลยไม่ได้โดดจากความเป็นเมืองมากจนเกินไป แต่ในขณะเดียวกันก็ยังได้ทั้งความสงบ แล้วก็เป็นส่วนตัวค่ะ ถ้าคุณขับรถออกจากเมืองนะคะ มาทางราชพฤกษ์หรือว่ากาญจนาภิเษกก็สามารถเลี้ยวมาเข้าสาย 4 มาที่โครงการได้เลย ซึ่งเป็นข้อดีมาก ๆ ค่ะสำหรับใครที่อยากได้บ้านโครงการใหญ่ แต่ว่าไม่อยากเสียเวลานั่งรถเยอะจนเกินไปค่ะ เอาละค่ะ มาดูภาพรวมของโครงการกันก่อนเลยนะคะ โครงการนี้เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นค่ะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ 61 ไร่ แล้วก็มีแบบบ้านอยู่ด้วยกัน 236 ยูนิตค่ะ ซึ่งบ้านแต่ละหลังนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 แบบ เป็นแบบบ้านซีรีส์ใหม่ Tropical Oriental โดยแต่ละแบบนะคะ ก็จะมีขนาดพื้นที่ดินตั้งแต่ประมาณ 57 ถึง 119 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอย 190 ถึง 393 ตารางเมตรค่ะ มีแบบบ้านสุภวัฒน์ สุภราช สุภจิตรา สุพัฒนนท์ สุภรานันท์ และสุภฤดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านศุภรานันท์นะคะ กับ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถและพื้นที่ใช้สอย 214 ตารางเมตรค่ะ แถมยังรองรับ EV Charger ด้วยนะ ส่วนสีสันของบ้านเนี่ยก็จะเป็นแนวน้ำตาลเบจขาวเป็นหลัก ได้ภาพรวมที่อบอุ่นมาก ๆ เลยล่ะค่ะ เข้ามาภายในบ้านรู้สึกสบายมากเลย ส่วนกลางเขากว้างมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ส่วนกลางเนี่ยเขายังออกแบบมาเป็น Open Plan ส่วนนั่งเล่นกับพื้นที่รับประทานอาหารเนี่ยเชื่อมต่อเป็นพื้นที่เดียวกัน เหมาะมากๆนะคะสำหรับครอบครัวที่อยากจะมีพื้นที่ส่วนกลางให้ลูกๆได้เล่นกัน หรือว่าจะวางโซฟาขนาดใหญ่สำหรับวันพักผ่อนแบบนี้เนี่ยก็คือเหมาะมากๆ และที่สำคัญบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ มีกระจกรอบบ้านเลย เพราะฉะนั้นแสงธรรมชาติเข้าตลอดทั้งวันแน่นอน ส่วน weekend ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไป hang out นอกบ้านเนี่ยก็มีพื้นที่ outdoor ที่อยู่ติดริมสวนบรรยากาศชิลๆเลยล่ะค่ะ สำหรับครัวที่ให้เป็นครัวปิดค่ะ แล้วก็มีประตูบานเลื่อน รวมถึงมีหน้าต่างตรงนี้ด้วย แสงธรรมชาติเข้าเต็มๆ ก็เลยโปร่งมากๆนะคะ ซึ่งครัวไซส์ขนาดนี้เนี่ย ใครชอบทำอาหารฟินแน่นอน จะทำอาหารเมนูไหนก็คือสะดวกสบายไปซะหมด ส่วนจุดที่แพรวชอบที่สุดจุดนี้เลยค่ะ มีหน้าต่างนะคะที่เชื่อมระหว่างส่วนครัวกับบริเวณส่วนกลางด้านนอกทำอาหารเสร็จเสิร์ฟออกไปแบบนี้เลยเท่มากๆค่ะ และสำหรับ laundry zone เนี่ยก็แบ่งมาให้แบบชัดเจนเลยนะคะ จริงๆเราไม่ค่อยได้เห็นในแบบบ้านอื่นๆเท่าไหร่ที่อาจจะไม่ได้มี laundry zone ให้แบบชัดเจนแบบนี้ แต่ที่นี่เขาเน้นค่ะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือห้องนอนชั้น 1 ตรงนี้ค่ะ สามารถเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้นะคะ เพราะว่าอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านแบบนี้ ได้ใกล้ชิดธรรมชาติแบบเต็มๆ หรือว่าจะปรับเป็นห้องทำงานแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับห้องน้ำของบริเวณชั้น 1 นะคะ ฟังก์ชันชัดเจนมากเพราะว่าแยกส่วนเปียกส่วนแห้งค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 จะเจอกับ Family Area แบบนี้ก่อนเลย ก็จะเป็นโซนส่วนตัวสำหรับสมาชิกในครอบครัวนะคะ เวลาที่มีแขกมาที่บ้านแล้วอยู่ด้านล่างก็ยังมีพื้นที่ด้านบนไว้ให้ทำกิจกรรมต่างๆ หรือว่าจะทำเป็นมุม Activity สำหรับเด็กๆก็ได้ค่ะ โอ้ทุกคนคะ แพรวหลงรักห้องนี้มากๆ Master Bedroom สวยสุดๆ ค่ะ พื้นที่กว้างเต็มโซนหน้าบ้านแบบนี้เลย แสงธรรมชาติเข้าดีแบบสุดๆ ฟังก์ชันการใช้งานแบ่งได้แบบชัดเจน ตรงนี้เป็นโซนพักผ่อนวางเตียงไซส์ใหญ่ได้สบายๆ มีพื้นที่เหลือสำหรับโต๊ะข้างเตียงนะคะ แล้วก็ยังเชื่อมต่อกับโซน Walk-in Closet จะเสื้อผ้าเยอะจะกระเป๋าเยอะก็คือเก็บได้หมดแน่นอน แล้วก็ยังเชื่อมต่อกับโซนของห้องน้ำนะคะ อุปกรณ์ฟังก์ชันการใช้งานนี่ครบมากๆ bathtub เนี่ยก็ให้เป็นมาตรฐานเลยละค่ะ และตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ห้องนอนที่ 2 ของบ้านค่ะ เป็นห้องนอน 2 ที่ขนาดใหญ่ไม่แพ้ Master Bedroom เลยนะ แสงธรรมชาติเนี่ยเข้าจากทุกทางแบบเต็มๆเหมือนกันค่ะ พื้นที่การใช้งานก็เยอะมากๆ สามารถวางเตียงไซส์ใหญ่แบบนี้ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่ตรงนี้ อาจจะวางเป็น massage chair ก็วางได้แบบสบายๆ ที่ชอบอีกอย่างห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ มาที่ห้องนอนที่ 3 กันต่อเลยนะคะ ขนาดกว้างพอที่จะจัดวางฟังก์ชันทุกอย่างในห้องได้แบบครบค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวขยายก็สามารถมีอีกหนึ่งห้องนอนได้ หรือว่าอย่างบ้านแพรวเนี่ยสมาชิกไม่ได้เยอะเท่าไหร่ อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นสตูดิโอนะคะ ไว้ถ่ายงาน หรือว่าอาจจะเป็น mini home theater ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ห้องน้ำในตัวเหมือนเดิมนะ แล้วคำถามที่ว่าวันธรรมดาหลังเลิกงานจะใช้ชีวิตยังไงคำตอบก็คือใช้ชีวิตให้สบายเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะมีทั้งสโมสร มีทั้งสระว่ายน้ำค่ะ ที่เป็นระบบน้ำแร่เด็กๆ ลงว่ายน้ำได้อย่างสบายมากๆ นอกจากนี้นะยังมีสวนส่วนกลางรอบโครงการได้บรรยากาศที่ร่มรื่นผ่อนคลายมากๆค่ะ มี pavilion จุดพักผ่อนกลางธรรมชาติ มี playground ให้เด็กๆ ได้วิ่งเล่นออกกำลังกายกันทั้งวัน มี putting green ด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากจะซ้อมพัตต์กอล์ฟนะคะ ภายในสโมสรนะคะ ก็ยังมีทั้ง fitness room ทั้ง co-working space ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็มีตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนการเข้าออกโครงการก็จะเป็นระบบ LPR ค่ะ และค่าส่วนกลางอยู่ที่ 36 บาทต่อตารางวาต่อเดือน สรุปเลยนะคะ โครงการ Supalai Montara at พุทธมณฑลให้ครบเลย ทั้งบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ พื้นที่โปร่งทำเลติดสาย 4 แถมถนนเมนนะคะ ยังใช้ระบบไฟฟ้าลงดิน ส่วนบรรยากาศในโครงการก็คือสงบมากๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถเชื่อมต่อเข้าเมืองได้อย่างสะดวกสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการก็พร้อมใช้งานได้จริงค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่อยากให้ลูกโตแบบอิสระ และก็ยังมีพื้นที่ให้ผู้สูงอายุเดินได้แบบสะดวก รวมถึงที่จอดรถ 2 คันแบบไม่ลำบากค่ะ โครงการนี้ถือว่าเป็นหนึ่งโครงการที่คุณควรมาดูจริง ๆ ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 8.9 ล้านบาท ส่วนหลังที่แพรวพาทุกคนไปดูเริ่มต้นที่ 10.5 ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่น Solar Rooftop ให้ทุกหลังเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันใช่ ใช่แน่ ๆ อย่ารอช้าค่ะ เพราะบ้านแบบดี แปลงสวย มักจะถูกเลือกไปก่อนใช่ไหมคะ และถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย รวมถึงรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถหาอ่านได้ที่คอมเมนต์เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้แพรวไปแล้วนะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย